อีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่เราตามต่อเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับมีหนุ่มช่างอายุ ยี่สิบเก้า ปี ถูกดักยิงก่อนจะถึงบ้านเพียงแค่ร้อยเมตรเท่านั้นตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการหาข้อมูลนะ
ค่ะ
ว่ามาจากความขัดแย้งส่วนตัวหรือมาจากความขัดแย้งเรื่องของสถาบันครับคุณผู้ชมหลังจากเกิดเหตุถูกยิงไปแล้วยายผู้เสียชีวิตก็วิ่งออกจากบ้านมาเห็นสภาพศพของนายพงศกรอายุ ยี่สิบเก้า ปีหลานชายเป็นช่างซ่อมบำรุงประจำคอนโดนอนหงายอยู่ในพงหญ้าข้างทางมีบาดแผลถูกยิงที่กกหูขวาทะลุขมับซ้ายหนึ่งนัด คนเป็นยายร่ำไห้แทบขาดใจครับคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ซอยบรมราชชนนี เจ็ดสิบแปด เขตทวีวัฒนาคุณยายบอกว่าขณะอาบน้ำได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด ตอนแรกเนี่ยคิดว่ามีคนจุดประทัดก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรจนเจ้าหน้าที่โทรมาแจ้งข่าวร้ายบอกว่าที่ได้ยินเสียงประทัดนั้นก็คือหลานชายถูกยิงแล้วคุณยายตกใจแล้วก็เสียใจมากครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยตำรวจก็ไปสอบปากคำพยานบอกว่าเห็นคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงตามประกบรถของผู้เสียชีวิตมาตั้งแต่ปากซอยเลียบคลองทวีวัฒนา
ค่ะ
ยี่สิบ จนเข้ามาในซอยแล้วก็มีการลั่นไกเกิดขึ้นแล้วก็มีข้อมูลจากอดีตแฟนสาวซึ่งเคยคบกับผู้ตายมานานสองปีก่อนจะเลิกรากันไปหนึ่งเดือนแฟนสาวให้ข้อมูลบอกว่าไม่เคยเห็นผู้ตายเนี่ยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดแย้งกับใครแต่ไม่แน่ใจว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสถาบันช่างกลชื่อดังย่านปทุมวันหรือไม่เพราะผู้ตายเนี่ยเพิ่งสมัครเข้าไปเรียนได้เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นก่อนจะมาถูกยิงเสียชีวิตฟังเพิ่มเติมครับ
เขาเขามีแบบเปรยๆเล่าเรื่องให้ฟังไหมปัญหาชีวิต
ไม่เคยค่ะ เพราะว่าของเขาจะไม่ค่อยมีปัญหากับใครด้วย
แสดงว่าช่วงก่อนเลิกลากันไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหากับใครค่ะ ตลอดระยะเวลาที่คบกันคือไม่เขาไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
ทำไมเพื่อนถึงพุ่งเป้าไปที่เรื่องสถาบัน
เพราะว่าช่วงนี้เข้าบ่อยเพราะเป็นวิทยาลัยช่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกับสถาบันหรือเปล่าไม่แน่ใจตอนนี้ไม่ได้พาดพิงค่ะ เพราะว่าตั้งแต่คบกันมาก็คือเขาไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ทีมข่าวของเราคุณพิทพงศ์ก็ลงพื้นที่ไปนะคะก็พบว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ในซอยย่อยห่างจากถนนใหญ่ค่ะแล้วก็ไปเจอแม่ของผู้ตายนะคะโดยแม่ในกังวลใจแม่บอกว่ากล้องวงจรปิดบริเวณนี้เนี่ยมันเสียหมดเลยฟังเสียงแม่หน่อยค่ะ
กังวลคือกังวลความปลอดภัยไม่เท่าไหร่ กังวลใจกลัวจับคนร้ายไม่ได้อ่ะ อืม เอาแถวนี้กล้องมันปิดหมดนะกล้องมันเสียหมด เมื่อวานนี้เอะใจไงว่าเออ ก่อน ตอนห้าโมงก่อนงานงานเลิกอ่ะโทรไปหาเขาทีแล้ว ว่าเลิกยังเขาบอกเลิกแล้วกำลังจะกลับบ้าน
คือแม้ว่าแม่บอกว่ากล้องแถวนั้นจะเสียหมดแล้วแต่ว่าฝ่ายสืบสวนเขาไปได้ภาพวงจรปิดบริเวณอื่นค่ะ
ครับ
ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบยิงเบื้องต้นทางพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนะคะนครบาลเนี่ยก็มีการตั้งประเด็นสอบสวนไว้สามข้อ หนึ่งเรื่องชู้สาว สองความขัดแย้งระหว่างสถาบันการศึกษาเนื่องจากว่าผู้ตายเนี่ยไปลงเรียนสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันซึ่งอาจจะไปทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะไปเตะตา สร้างความไม่พอใจให้กับฝั่งตรงข้ามก็ได้ และเรื่องที่สามก็คือเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว ซึ่งทั้งหมดเนี่ยยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะคะ แม้ว่าจะให้น้ำหนักไปเรื่องชู้สาวกับความขัดแย้งระหว่างสถาบันก็ตาม ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการไล่ล่าตัวผู้ก่อเหตุ ซึ่งช่วงบ่ายสามโมงวันนี้นะคะพลตำรวจตรีนพสินเนี่ยจะมีการประชุมความคืบหน้าทางคดีที่สน.ธรรมศาลาค่ะ
ครับแต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไล่กวดกันไปกลางค่ำกลางคืนแล้วก่อเหตุยิงแบบนี้มันอุกอาจมากเลยนะ
ค่ะ
เออ
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ